สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนชวนฝันค่ะทุกคน วันนี้จะก็ตื่นตีห้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารอฟ้าสว่างนิดนึงถึงจะออกมาเพราะว่ามันมืดมาก นี่ขนาดหกโมงเช้าแล้วนะคะ ยังอึมครึมอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องเปิดไฟให้ทั่วบ้านก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะมืดเกิน แล้ววันนี้ภารกิจของเราในยามเช้าก็คือ เก็บผักนะคะกับกรุงเทพค่ะ วันนี้ต้องเก็บผักชี ผักบุ้งยกแปลงเลยนะคะ แล้วก็พริกนะคะ รวมไปถึงมะเขือด้วยนะคะ วันนี้เราน่าจะได้ผักกลับกรุงเทพเยอะมากๆเลยจ้ะ วันนี้เนี่ยเจอก็ลุ้นให้ฝนตกนะคะ เพราะเวลาฝนตกที่บ้านสวนอากาศและบรรยากาศมันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องรีบเดินทางกลับกรุงเทพด้วย สิบโมงเช้าก็ต้องออกรถแล้วค่ะ เพราะมีธุระต่อจะก็เลยจะต้องรีบนะคะ ลุกมาเก็บพงเก็บผักเคลียร์แปลงให้เรียบร้อยค่ะ เพราะปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ยน้องจะแก่แล้วค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ผักอะไรกลับกรุงเทพบ้าง แต่ที่รู้ๆคือเยอะแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือโซนหลังบ้านนะคะ อุ้ยป้ายบ้านสวนชวนฝันตกขอเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่มีลมเลยแก ดูต้นมะพร้าวไม่กระดิกเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้ไม่มีลมนะคะ ก็ได้กลิ่นดินกลิ่นต้นไม้แล้วก็เสียงนงเสียงนกนะคะ วันนี้จอยไม่ได้ตัดเสียงแบบบรรยากาศรอบข้างเลยนะทุกคน ได้ยินเสียงไหมคะ นี่คือเสียงจริงนะคะ จากบ้านสวนค่ะนะ ปกติก็จะพากเสียงทับ แต่วันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้แบบว่าสัมผัสฟังเสียงธรรมชาติที่มันแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ ฟังแล้วมีความสุขมากๆเลยนะจ๊ะ อ่ะ ได้เวลาเก็บผักแล้วค่ะ โอ้โห ทุกคนจ๋า นี่ก็จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ฟ้ายังไม่สว่างสักทีค่ะ นะ เป็นเหตุให้ต้องติดไฟรอบบ้านแบบนี้ละค่ะ เพราะจอยเป็นคนที่ตื่นเช้ามากๆนะคะ ประมาณตีห้าก็ตื่นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าไวทองหรือเปล่า ตอนนี้ตีสี่ตีสามครึ่งก็สะดุ้งตื่นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะเก็บอันนี้คืออะไรเอกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบใหญ่มาก มันน่าจะแก่แล้วแน่ๆเลยแก แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนี่ก็คือวันนี้เราต้องเก็บยกแปลงเลยนะแก เพราะว่า ไม่รู้จะขึ้นมาวันไหนอีกอะ กลัวน้องแก่ กลัวน้องโตไปกว่านี้แล้วนะคะ เออ แล้วก็ผักชีวันนี้เราก็จะเคลียร์แปลงเลยค่ะ จะไปทำอะไรกิน ขอคนละ สองสาม เมนูได้ไหมคะว่าผักชีทำอะไรกินดี ผักบุ้งทำอะไรกินดี แต่ที่รู้ๆคือทำกินเองไม่ทันแน่นอน เดี๋ยวจะเก็บไปฝากพี่นะคะ แม่บ้าน พี่รปภ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ แบ่งกันไปกินค่ะ ดอกแครก็มีนะเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าต้นของมันเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บนะคะ พวกบวบนะคะ พวกมะเขือเทศ พริกนะคะ แล้วก็เอิ่มมะเขือกันดีกว่า เยอะมากนะคะ อันนี้เจ้าก็ว่ามันแก่แล้วแน่เลยอ่ะ เพราะว่าลูกมันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะทุกคนจ๋า มันยังกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เก็บไปก่อนเนอะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้จอยก็จะทำงานที่กรุงเทพเยอะหน่อย เพราะว่าช่วงนี้จอยก็จะวุ่นๆเรื่องทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ อย่างชุดที่จอยใส่ค่ะ ก็แบรนด์จอยเองแต่ว่าหมดไปแล้วนะ ใครกดไม่ทันก็รอรีล็อตสองแล้วกันประมาณ สิบเจ็ด วันนะคะ ก็จะเข้าอีกสามสีนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจสกินแคร์ด้วยพวกเอ่อผลิตภัณฑ์หน้าใสฝ้ากระอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็อนาคตก็จะทำเครื่องสำอาง หลายสิ่ง everything jingle bell มากๆ ไม่รู้แยกร่างกี่ร่างนะคะ จะบอกว่ามะเขือนี่คือแบบเยอะมากๆ มะเขือเทศทุกคน แต่ว่าเก็บกินไม่ทันค่ะ เพราะว่า พี่แมลงนะคะ มาเจาะกินไปเยอะมากค่ะ ก็เก็บไปให้น้องนาโนได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ลูกนะคะ จริงๆแล้วรอบนี้น้องนาโนตั้งใจมาเก็บมะเขือเทศนะ เพราะว่าน้องชอบกินมากค่ะ แต่ด้วยอากาศมันร้อนมากช่วงกลางวันนะคะ เวลาจะทำสวนนะคะ จะต้องตื่นแต่เช้าค่ะ ทำได้เต็มที่ก็ประมาณ แปดเก้าโมงไม่งั้นแดดมาแล้วค่ะ แล้วก็ทำได้อีกทีช่วงหลัง ห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ เพราะช่วงกลางวันทำไม่ไหวจริงๆ หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมค่ะทุกคนจ๋า เวลามาบ้านสวนจริงๆแล้วก็ควรมาหลายๆวันนะคะ มันจะได้ทำอะไรได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าจอยก็จะมาได้เต็มที่แค่คืนเดียว นี่ทุกคนเก็บไปเก็บมาก็ฟ้าสว่างค่ะ โอ้ยกว่าจะตั้งกล้องถ่ายคลิปนะคะ เก็บกงเก็บกล้องอีกนะคะ เนี่ยคลิปเนี้ยใช้เวลาถ่ายเกือบสองชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ สุดยอดปะล่ะ <laughs> ไม่ต้องรอใครค่ะ ทำเองเลยค่ะ เพราะว่ารอคนอื่นเนี่ยไม่ได้ทำสักทีนะคะ เนี่ยจอยก็จะตื่นเช้ามานะคะ แล้วก็ตั้งกล้องเดินถ่ายคลิปเก็บกล้องตัดคลิปภาคคลิปของจอยเองไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะทุกคนจ๋า เพราะว่าคนรวยไม่รอ คนรอมักไม่รวยนะคะ อย่ามัวรอค่ะ ทำอะไรเองได้ทำไปก่อนเลยค่ะและอย่ากลัวที่จะลงมือทำค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำมันจะมีสองทางเลือกให้เราคือสำเร็จกับไม่สำเร็จ ถ้าวันนี้มันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้เราได้แก้ไขเติบโตนะคะ แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ย โอกาสรวยมันก็มีใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่ลงมือทำอะไรเลย มันมีทางเลือกเดียวค่ะ คือไม่สำเร็จแน่นอน ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้อยู่แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะหันมาทำคอนเทนต์ ไลฟ์สดทำคงทำคลิปนะคะ ทำเลยค่ะเชื่อจอยเงินน่ะมันลอยอยู่ในอากาศอยู่ที่เราจะคว้าไว้ไหม ในเมื่อเราต้องเล่นมือถือนะคะ เล่นโซเชียลเติมนงเติมเน็ตอยู่แล้วอะเล่นยังไงให้ได้เงิน ก็เล่นไปทำคอนเทนต์ไปใช้ชีวิตประจำวันในการทำคอนเทนต์เนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องไปมีทีมงานอะไรเยอะแยะหรอก ถ่ายเองตัดเองไปเรื่อยๆ